ก็เดี๋ยวเขาก็จะแทงใบใหม่ออกมาตรงนี้เองนะ นี่ที่เราตัดออกมา ตรงช่อยาวๆเราก็จะตัดทิ้งนะคะ ตัดอีกนะ พยายามกบให้มัน ให้มันเรียบๆนะคะ แล้วเราก็ปิดไว้ให้เป็นสุญญากาศนะคะ ทิ้งไว้ยาวๆเลยสัก เดือนสองเดือนก็
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พึ่งก็จะมาชำต้นบีโกเนียกันนะคะ แม่พึ่งก็ซื้อมาครบเกือบทุกสีเลยจ้า
ต้นบีโกเนียนะคะ หรือกุหลาบนางฟ้า บีโกเนียกลีบซ้อนนะคะ เขาเป็นต้นไม้ที่ให้ดอกสวยมาก และให้ดอกดีนะ ให้ดอกเก่ง และเพิ่งหมดรุ่นดอกนะ แล้วมันดอกมันจะแบบช่ำๆเลยแหละ ดอกเยอะมากเลย ตอนนี้เริ่ม มันเริ่มโตแล้ว เดี๋ยวจะลองตัดชำกันดูนะ ตัดชำ ตอนนี้มันก็จะมีกิ่งแขนงแตกใหม่ก็ เยอะอยู่นะ พอแขนงแตกปุ๊บเนี่ย ใบแตกปุ๊บก็จะมีดอกเลยนะคะ ก่อนตอนที่ซื้อมาใหม่ๆเลยนะ จริงๆต้นนี้ก็เพิ่งซื้อได้ไม่ถึงสามเดือนหรอกนะคะ ซื้อได้ไม่ไม่นาน แล้วก็ลองตัดใบออกมาชำเล่นๆดูนะคะ เมื่อเดือนที่แล้ว นี่ ที่ชำไว้นะ เขาก็แบบ แอบแตกใบเห็นไหม แตกใบแล้วก็เนี่ยแตกใบปุ๊บ เหมือนมันเขาจะมีดอกเลยนะ เห็นไหม แตกใบมาดูกันว่า มันชำง่ายได้แค่ไหน ต้นนี้ซื้อมา สองร้อยห้าสิบนะ ต้นนี้ซื้อมาสองร้อยห้าสิบ มีหลายสีมาก มีสีส้ม สีเหลือง สีชมพู สีโอรส เดี๋ยวจะลองมาชำเขาดู แล้วก็จะแบ่งให้เพื่อนบ้านนะ ถ้าเกิดว่าชำติดแล้วก็จ่ายเพื่อนบ้านใหม่ เดี๋ยวมาดูกันเลย วัสดุที่เราจะใช้เพาะนะคะ ก็จะมี พีทมอส แล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ เพราะว่าวัสดุเดิมของเขาเนี่ยก็จะเป็นพีทมอสผสมขุยมะพร้าวนะ เราก็เลยเอาสองอย่างเนี้ยผสมกัน นะคะ ส่วนอัตราส่วนเพิ่งจะแบ่งเป็นสองต่อหนึ่งนะ ก็พีทมอสสองส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนนะคะ ใส่พีทมอสเยอะกว่านะคะ พีทมอสอะมันจะมีสารอาหารนะคะ แล้วก็ ดินก็ค่อนข้างที่จะ หลวมนะคะ ใช้เพาะอะไรดีมาก ปกติเวลาเพิ่งจะเพาะเมล็ดผักหรือว่าเพาะต้นอะไรก็ตามนะ ก็ จะเอาพีทมอสนะคะ มาใช้ในการเพาะ ก็ชีวิตก็ง่ายดายนะคะ เพราะค่ะเขา เสร็จแล้วเราก็ แช่น้ำไว้แป๊บนึงนะคะ แช่ให้เขาดูดน้ำเข้าไปให้ เยอะๆก่อน นะ แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปตัดกิ่งกันเลยค่ะ นะ ตัดอ่ะ ดูสิ เห็นไหม ตรงเนี้ยเขาก็จะมีใบใหม่นะคะ เอาอันนี้ละกัน
ปึ๊บ ถ้าตัดตรงนี้ก็ได้หนึ่งใบสองใบนะอ่ะโอเค ตรงไหนต่อ นี้ไว้ก่อน ตัดอันนี้ตรงนี้เลยแล้วกันนะ
เพราะเดี๋ยวเขาก็จะแทงใบใหม่ออกมาตรงนี้เองนะ นี่ที่เราตัดออกมา ตรงช่อยาวๆเราก็จะตัดทิ้งนะคะ อีกไหม
ตัดมาเมื่อกี้นะคะเราก็แบ่งเป็นใบๆนะคะ อันนี้ได้ไหมอันนี้ก็ลองปักดูนะไม่รู้ได้หรือเปล่าอันนี้นะมันมีใบนิดเดียว แล้วก็ปักๆเล่นๆนะคะตรงไหนติดก็ติดนะอันไหนไม่ติดเราก็ทิ้งเราก็ป้ายแผลเขาก่อน ป้ายแผลที่เรา ทำลายเขาออกมาด้วย ปูนแดงนะคะ แล้วเราก็ป้ายที่ต้นเขาด้วยนะ ที่ที่เราตัดเขาออกมาค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนก็จะใส่ยาเร่งราก บี หนึ่ง นะคะ ไปที่แถวๆข้อต่อเขานะคะ ตรงข้อต่อเนี่ยก็จะเป็นจุดที่รากเขาจะออกนะคะก็ทาให้ทั่วๆนะคะ แล้วเราก็จะวางทิ้งไว้ให้เขาแห้งสักครู่นะคะ ให้แผลเขาแห้งสักสักครู่
แอบไปเปลี่ยนกระถางใหม่มานะคะ เพราะว่า ลืมดูว่าถุงซิปอะถุงใหญ่เราไม่มีเลย ไม่ใช่แค่ถุงซิปนะ ถุงร้อนถุงอะไรเรา ถุงใหญ่เราหมดนะ ก็เลยเปลี่ยนไซส์ อ่า
ลืมถ่ายตอนปักลงไปนะคะ ตอนปักก็แค่เรา ปักก้านลงไปให้ตรงข้อนะคะ จมไปเล็กน้อยก็ใช้ได้ค่ะ ปักให้ มีระยะเล็กน้อยนะคะ
เดี๋ยวเพิ่งจะไปหาซื้อถุงแล้วก็เปลี่ยนถุงใหม่เพราะว่าเพิ่งว่าถุงมันเล็กไปอ่ะแล้วถ้าเกิดถุงมันเล็กก็มันจะมีไอน้ำนะแล้วก็พอใบมันไปโดนปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ใบมันเน่าเสียได้นะคะก็เดี๋ยวเพิ่งจะไปเปลี่ยนถุงใหม่แต่ว่าอันนี้ก็บอกเพื่อนๆไว้เลยนะตรงตอนเปลี่ยนถุงอาจจะไม่ได้ให้ดูแล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนมาดูกันนะคะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเพิ่งจะเอาไปไว้ในห้องแอร์นะคะ ที่คือคือเพิ่งจะเอาไปไว้ที่เย็นๆอ่ะเพราะว่าต้นเนี้ยเขา กำเนิดอยู่ที่เย็นนะคะเขาชอบอากาศเย็นๆ ก็อาจจะไปไว้ในห้องแอร์แล้วก็แสงรำไรหรือว่า แค่แสงที่มันสาดมาจากหน้าต่างก็พอแล้วนะคะห้ามโดนแดดนะคะช่วงแรกๆเพราะจริงๆต้นนี้มันก็ไม่ชอบแดดอยู่แล้วด้วยยิ่งเพราะแบบนี้ก็ไม่ต้องโดนแดดเลยก็ได้นะคะจริงๆมันมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะคะเขาบอกว่าให้ตัดใบนะคะห้ามโดนน้ำเลยนะแล้วก็มัดใส่ถุงให้แน่นนะคะแล้วไปแช่ไว้ในช่องแช่ผักสามเดือนเขาบอกว่าใบมันจะออกแต่ว่ามันนานมากเลยอ่ะแบบนั้นนะเรามองว่ามันช้าเราเราว่าชำแบบนี้มันเร็วกว่านะคะ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวมาดูกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย